สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมาเด้อค่ะมื้อนี้นี่แม่ม่านพาพี่น้องมาน้ำลายแตกนำกันเด้อค่ะทำยำหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ
สวัสดีครับ
พี่น้องจ้าอันนี้เป็นหอยนางรมสุกเด้อค่ะ พี่น้องจ้า1 กิโลค่ะ พี่น้องผักเครื่องเคียงนี่เฮาเน้นๆกันเลยค่ะ พี่น้องจ้ายอดกระถินอ่อนนะคะ พี่น้องเป็นตาหวานคักเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มันก็จะมีกระเทียมโทนนะคะ มีแร่ดิบมีแตงกวามีผักหอมป้อมจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็หอมเจียวใหม่ๆเลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อค่ะเด้อมาจ้ะมากินนำกันแซ่บๆเอาป้าลุย
มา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 
แมงวันก็เลยอันนี้
อย่ามากินปลอมกันแล้วแมงวันกันนี่
เลย อันนี้ไหลย่ำมาและเด้อพี่น้องสุกนะคะ พี่น้องเมืองมันหด
อู้อู้อู้
ถ้าสุกแล้วมันจะหดนี่ป้าก็ตักกินอย่างนี้เลย
มัน คลุกกันไปเลย
ถ้าไม่เข้มข้นพอป้าก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็นี้ใส่
อืม อืมอร่อยเลยอืม
แบบ
อืม อร่อย อืม สุดยอดเลย
หวาน
ฮะ อันนี้เราตักโล่เลย
อร่อย
ตำปนีกระพานเลย สุดยอดเลยอ่ะ
ผู้ใดท้องอยู่ หรือว่ากินดิบนะคะ
อืม
ล้างทำความสะอาดหอยนางรมดีๆนะคะ พี่น้อง 2-3 น้ำด้วยค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำให้มันเดือดนะคะเอาหอยนางรมเนี่ยลงไปต้มให้สุกพี่น้องถ้ามันสุกดีแล้วมันจะหดนะพี่น้อง
อืม
ตรงปลายปากมันน่ะผิวมันจะปรีออกนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็เอามายำ
อร่อยมาก อืม
กระเทียมโทนแซ่บ
กินดิบกับอีกแบบก็กินสุกกับอีกแบบ
ได้ความหวานแล้วก็ความมันนะคะ
อืม
ถ้าแบบดิบนี่จะแบบหวานสดชื่นแต่ไม่มัน ว้าย
อืม อ่ะเดี๋ยวมารอดกันนะแค่ไม่ได้รับเชิญนี่ อืม ไอ้จุดยอด
อร่อยอ่ะ
อ่ะ
ข้างล่างล่ะล่องด้วยกระหล่ำค่ะพี่น้อง
แซ่ตึงเครื่องเลยแซ่บแซ่บ
อร่อยมาก
อืม ฟินเวอร์เอ้ยแมงวันกวนว่ะ อย่างนี้
อืม
สุดยอด อืมอืมอืม อืม
แบบ
โอ๊ย
ตัดกระเทียมเพิ่มออกไปนี่เลย
ใช่ เออจุดอะไร
มันเข้ากันได้พี่น้องเด้อ แซ่บ เป็นกับแกล้ม ขึ้นดีเลย หอยนางรมเนี่ยพี่น้องมีคอเลสเตอรอลสูงนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋าแนะนำดื่มกาแฟ B7 เป็นประจำทุกวันด้วยค่ะพี่น้องจ๋าช่วยในเรื่องของควบคุมความดันนะคะลดน้ำตาลในเลือดเบาหวานไขมันคอเลสเตอรอลปวดคอเข่านอนบ่ค่อยหลับร่างกายไม่สดชื่นร่างกายอ่อนเพลียนะคะพี่น้องจ๋าดื่มกาแฟ B7 วันละ 1-2 ซองก่อนอาหารเช้าเป็นประจำทุกวันนะคะพี่น้องจ๋า โปรโมชั่นแคมเปญพิเศษด้วยพี่น้องเด้อซื้อ6กล่องวันนี้นะคะพี่น้องจ๋าแถม ชุดแก้วไปให้เลยค่ะพี่น้องสีขาวแบบนี้1ชุดนะคะพี่น้องจ๋าในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า6กล่อง60ซองส่งฟรีปลายทางฟรีบ่มีบวกเพิ่มเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาโปรโมชั่นนี้นะคะหมดเขตวันที่8เดือนนี้นะคะพี่น้องจ๋า ขายดีค่ะ สำหรับคนที่เน้นสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอร่อยไหมป๊า
ปากบดติง
ลอยจังหู้
หยอด
ข้างล่างหนูลองด้วยกระหล่ำนะ
กินกับไปปลอมกันเลย
ลองจานตก
<laughs> ตักก็ไม่ได้กินเลยสิดีความไม่หมดแน่
น้องถามว่าแม่มันนั่งกินนั่นเสีย ปวดบ่ ปวดจ้ะ
ลำบากตาย
ปวดหลัง ปวดดาก ท้องมันใหญ่มันขำไหมพี่น้องแต่ทำไงได้อ่ะ ไม่เห็นกินมาค่ะ อดเอาช่วงเวลาสักแป๊บหนึ่งอะ ทำมาหากินพี่น้อง อร่อยนะ
ว่ามันรวม กระเทียมกินแกงกันไป
อร่อย
อร่อยอย่างเงี้ย
ฮ้อนจนต้องเปิดพัดลมใส่
โอ้
ไม่เป็นไรปะ
มันอยากคลุกกันนี่แล้ว <laughs> ยังไม่ถึงจานเลย
น้ำยำอยู่ข้างใต้
มันลงไปแล้ว ฟินเวอร์เลยเนี่ยน้ำ คุกคิกคุกคิก อย่าไม่ตกใจกันใจกันไปเลย
แซ่บ
อะไรนะคนเหมาะกับแกมั้ย
กับแก้ม
<laughs>
ซิ่งเหล่าพี่น้อง มันเป็นน้ำยำซีฟู้ดพริกเผาค่ะเขาตำ ซีฟู้ด แล้วเขาก็เอาพริกเผาค่ะ มาคลุกให้มันเข้ากัน บีบมะนาวตัดอีกสัก2 เปียงพี่น้องพอดีเลยค่ะแซ่บ แมงวันมันชอบนะ ของทะเลเนี่ย
มันต้องอย่างที่เรากินเลยว่ะ มึนไหม ไป
เห็นกับไรพี่น้องไม่เห็นกับไม่ได้ไร ให้ไรมืดกิบกับว่าไหวค่ะ
กินไปกันนังปัดอยู่
ไม่ได้กิน
มันเลยสินี่
โลนึงกินหมดเวลาเฮ้า
อีมดจะระเบิดแต่กระลำเลย เฮ้ยให้เรากินมั่งแต่แมงวันเออ มันก็บินกว้างเราอย่างนั้น
ทำยำนัวมาก
เอ้ย
อันนี้มันซีฟู้ดเฉยๆอันนี้มันจะมีพริกเผา
ใช่มันจะหวานหวานหวานนัว คืนนี้ไม่ต้องตามมันนะกินมันเนี่ย หัวหอมใช่ไหมหัวหอมเจียว เออ
แซ่บ ดูน้ำไปเก็บมาให้มีแต่ยอดอวบๆฝนมันลงนะ
งามครับ
เฮ้ย
จุดติงอ่ะ
เฮ้ยส่วนนี้
อืม
อร่อย หวานมันๆนะ
อืม
เอาไหมน้ำ
เอา
แซ่บ เป็นเมนูที่แม่ม่านมักมาเลยค่ะ กินแบบดิบอะไรกับกินแบบสุกก็ฟินมาก
มันก็ทำอะไรก็เรียกเต้าส่วนอ่ะหอยนางรมใส่กับแป้งมันหอยทอดอ่ะ
อืม
เอามาอันนั้นน่ะ เฮ้ยอร่อยมากเลยนะ แต่ถ้าคนตำอร่อยอร่อยนี่หายาก <laughs> มันไม่ก่อยตำร้อยกัน มันอยู่ที่คนปรุงแป้งอ่ะ <coughs> ใครปรุงได้สุดยอดด้วยกัน เอาบักเป่าหาเลยแล้วให้ไปแล้ว
เสียงสดไหม
น้ำไอ้นี่นะน้ำอะไรก็เรียก
น้ำยำ
น้ำยำมันเหรอ
น้ำยำพริกเผา
เออรวมกันมันอร่อยดีว่ะ
ซีฟู้ดพริกเผา
อืม
ป้ามึงมีแต่เนื้อตรงๆน้ำข่อยเปียกว่ะ
เปียก ยอดอันเนี่ย เวลากินกันเนี่ยแต่มันหวานนะ
ยอดมันหวานอยู่แล้ว
เออ เนี่ยหวานหวาน
ยอดมันอวบมันฝนตกมาไหม
มันหวานหวานหวาน
เพราะหันนาว่าแบบฝนมาตกอะหนาแรง
ไปหาเจอในร้านไม่มีนะครับ
บ่หวาน
<laughs> ไม่ได้ปนี นี่เก็บมาจากตอน
มึงมา อวบพวกนั้น แซ่บ
พอแล้ว
อิ่มเลยแต่
อืม เออ รวมเป็นไล่โบ
กินหน่อย
อันนี้มดตัวอ่ะกินอะไรวะห้อม
หอมเจียว
เออห้อมเจียว กระเทียมกับมด
อันขาวๆนี่ว่าเป็นหอยที่หรอก กระหล่ำลองให้มันสวยงาม กินกับอันนี้ก็แซ่บ แซ่บหลาย อยากอยู่บัวบัวอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปกินหลังไมค์กับอีแม่ต่อ
สุดยอด
นะคะพี่น้องแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าใครที่ ไม่กินดิบหอยนางรมนะคะสามารถกินแบบสุกได้นะคะรสชาติมันหวาน มันนะคะพี่น้องถ้าเป็นแบบดิบมัน จะหวานหน่อยๆนะตอนมันเนาะ
อืม
กินแบบนี้มันพอน้ำมันเดือดนะพี่น้องล้างทำความสะอาดหอยดีจะ 2-3 น้ำน้ำเดือดปุ๊บเอาลงไปต้มต้มจนมันสุกถ้ามันสุกมันจะหดนะพี่น้องหอยมันจะหดแล้วก็ตรงปลายปากอ่ะมันจะปิ่นออกนะคะพี่น้องจ๋านั่นแสดงว่าสุกดีแล้วก็กินได้เอามาเฮ็ดยำกินเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บนะคะเอาสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า